สวัสดีทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดบางพลีใหญ่ในหรือวัดหลวงพ่อโตบางพลี ตามตำนานเล่ามาว่า วัดนี้สร้างตั้งแต่สมัยพระนเรศวร จะมีพุทธรูปสามองค์ที่ลอยน้ำมาก็คือหลวงพ่อโตวัดบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อบ้านแหลม วัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็หลวงพ่อโสธร วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งจะลอยน้ำมา หลวงพ่อโตเคยมีประวัติที่เป็นหลวงพ่อโตองค์นิ่มด้วยก็คือตอนที่มีคนไปปิดทองอ่ะหลวงพ่อองค์นิ่มเหมือนเป็น พระสงฆ์เลย ปีนี้ทางวัดจะมีพิธี รับบัววันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด ตุลาแล้วก็จะมีรับบัวหรือโยนบัว ลงเรือหลวงพ่อโตวันที่เก้าหากใครสนใจก็มาเที่ยวงานได้เลยทางวัดจะมีของกินเยอะมากแล้วของใช้ให้เลือกเยอะแยะมากมายเครื่องเล่นพวกชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนก็มีใครจะพาลูกพาหลานมาก็ได้ตอนนี้เราถึงวัดแล้วโหคนเยอะมากนี่ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อธูปซื้อเทียน กับทางวัดนะ แล้วก็จะมาไหว้หลวงพ่อโตทางข้างๆนะจะมีสองข้างนี่เข้ามาในโบสถ์แล้วหลวงพ่อโตสวยงดงามมากเห็นไหมเพื่อนๆเราสามารถขึ้นไปปิดทองหลวงพ่อโตได้เลยอันนี้วัดหลวงพ่อบ้านแหลม แล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรทางวัดจะใช้ทองจริงในการปิดนั่นเพื่อนหรือว่าจะมาอมผ้าไตรจีวรหน้าโบสถ์ก็ได้นะเขาจะมีให้บริการอยู่ หรือใครอยากได้น้ำมนต์จากทางวัดก็มีให้บริการก็หาขวดน้ำหรือถุงพลาสติกมาใส่กันเองนะตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อปากแดงสามารถมาสักการะได้ และตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเรือโบราณนะแล้วก็มีพระตั้งอยู่ ตรงนี้จะเป็นอีกโบสถ์หนึ่งที่สร้างขึ้นต้องทำการตัดนางไม้ต้นพิกุลเลยถึงจะสร้างได้ตรงนี้จะเป็นพุทธบาทสามารถมาตั้งเหรียญ จุดอื่นๆก็จะมีให้สักการะอีกเยอะแยะเลย แล้วก็จะมีจุดให้เสี่ยงเซียมซีจับลูกปิงปอง จากนั้นก็มีใบเซียมซีให้เราอ่านสามารถถ่ายรูปแล้วก็อ่านก็ได้นะเพื่อนแล้วก็มีจุดให้เช่าพระต่างๆทางวัดก็จะมีให้สักการะท่านท้าวเวสสุวรรณ พระราหูแล้วก็พระพิฆเนศด้วยนะตอนนี้เราเห็นเขาเอา ท้าวเวสสุวรรณมาตั้งองค์ใหญ่มากเราเข้าไปดูนี่คือกำหนดการนะเพื่อนแล้วก็มีที่ให้ถวายสังฆทานพอเดินออกมาก็จะมีขายปลาสลิดปลาช่อนอะไรต่างๆสามารถบอกทางร้านให้เขาทอดให้เลยก็ได้นะก็มีบริการแล้วก็มีขนมของฝากอะไรเยอะแยะมากมายใครสะดวกซื้อกลับบ้านก็สามารถได้นะเพื่อนๆมีผักสดๆชาวบ้านเก็บมาจากสวนเองเลยนะเพื่อน ส้มตำร้านนี้อร่อยมากขอบอกใครมาให้ชิมอ่ะเสื้อผ้าก็มีเดี๋ยวเราก็เดินดูไปเรื่อยๆว่ามีอะไรเนาะเพื่อนๆใครมาก็ลองมาดูเต้าหู้ร้านนี้ก็อร่อยนะขอบอก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปในตลาดโบราณนะเพื่อน อ่ะร้านเนี้ยขายแกงส้มระกำอร่อยมากใครไม่เคยชิมก็ลองชิมดูหลวนต่างๆโบราณก็ลองชิมดูมะม่วงเบาก็มีนะ อ่ะเราเดินเข้ามาในตลาดน้ำโบราณเอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ตลาดน้ำตลาดโบราณละก็มีของ ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยตามข้างทางอ่ะเพื่อนๆลองดูเราถ่ายมากไม่ได้นะเราเคยถ่ายแล้วโดนเจ้าของร้านไล่บอกไม่ให้ถ่ายด้วยนะร้านขายยาเราจำได้เลยนี่เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ร้านชื่อว่าร้านเจอ้อก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำขายถูกด้วยนะ ขายชามละสิบห้าแต่เรากินต้มยำชามใหญ่ก็สามสิบให้ทายว่ากินหมดไหมใช่เรากินแค่ต้มยำส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือนั้นเรายังไม่ได้กิน มีลุงขายไอติมโบราณด้วยตอนนี้เราก็เดินมาฝั่งนี้เพื่อมาให้อาหารน้องปลาสวาย นี่โหปลาเยอะมากเลยนะดูดิตัวอวบๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย